เรื่องนี้ทุกคนต้องทำมันอย่างจริงจัง เพราะถ้าไม่มีน้ำเกษตรอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่เราไม่มีแผน แต่เราไม่เคยขับเคลื่อนอย่างมีพลังเลย ท่านอาจารย์หมอประเวศและคณะมองว่าการปฏิรูปนั้นต้องควบคู่ไปกับการปฏิรูปชนบท จากรากหญ้า แนวทางของท่านนั้น ผมสนับสนุนและคิดว่าถูกต้อง เพราะประชาชนนั้นต้องมีส่วนร่วม แต่สิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือว่า เรารู้ว่าการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นรายคนนั้น แก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะเขาอ่อนแอ การรวมกลุ่มของเขาสร้างชุมชนของเขาให้เข้มแข็ง อันนี้คือหัวใจ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าข้อจำกัดของผู้นำชุมชนนั้น วันหนึ่งมันจะเริ่มชนเพดาน โจทย์ที่รัฐบาลต้องไปช่วยเขา ก็คือว่าทำอย่างไรที่จะช่วยยกระดับผู้นำชุมชนทั่วประเทศ ให้เขามีความเข้มแข็งทางปัญญา รู้ว่าโลกเปลี่ยนยังไง เขาควรจะทำอะไร โครงการอะไรที่เขาควรจะทำ การรวมกลุ่มของชุมชนอย่างเช่นสหกรณ์นั้นคือหัวใจเลย ญี่ปุ่นเกาหลีเกษตรกรของเขามีเงินใช้ มีรถเก๋งขี่ มีบ้านดีๆอยู่ เพราะสหกรณ์ของเขานั้นเชื่อมโยงกันรวมพลังกัน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ปุ๋ยยันตลาด เขามีการเชื่อมโยงเพื่อเป้าหมายรวม แต่ของเรานั้นยังมีจุดอ่อนอยู่เยอะเลย เราไม่สามารถเชื่อมโยง value chain ได้เลย เรายังมีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในหลายๆสหกรณ์ เรามีทุกอย่างที่ต่างประเทศมี แต่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้ ตรงนี้รัฐบาลจะทำอย่างไร บทบาทของการปฏิรูปจากรากหญ้านั้น บางคนบอกว่ารัฐบาลอย่ายุ่ง ผมมองว่าของรัฐบาลสำคัญมาก ถ้าไม่มีมือของรัฐบาล ความสำเร็จมีจำกัด แต่มาถึงการจัดการที่ดีกัน ข้อแรก การลงทุนใน Social Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานของสังคมนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก การศึกษาสาธารณสุขทุกอย่าง รวมทั้งคนชราที่ว่าจะสร้างอาชีพเขายังไง แต่ไม่ใช่การแจกเงิน และไม่ใช่การกู้มาแจก ทำอย่างไร ที่จะให้มีการบริหารจัดการในเชิงของการแบ่งกระจายอำนาจ อันนี้คือหัวใจเลยนะครับ ถ้าเราไม่กระจายอำนาจ เราจะไม่มีทางพัฒนาชนบทได้เลย ถ้าเรายังรวมศูนย์เข้าสู่ส่วนกลางอย่างทุกวันนี้ ผมเคยยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่า จีน ใหญ่ขนาดนั้น คนจนขนาดนั้น ขนาดวันนี้เนี่ยเจริญมากมายเนี่ยแต่คนจนเขายังมหาศาลเลย เขาเริ่มจากอะไร เขาเริ่มมีโซนเศรษฐกิจเฉพาะขึ้นมา ให้อำนาจบริหาร เพราะท้องถิ่นนั้นจะรู้ว่าเขาควรจะทำอะไร ที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาเริ่มกระจายคลัสเตอร์เป็นสามคลัสเตอร์ใหญ่ ลุ่มน้ำแยงซี ลุ่มน้ำเพิร์ลทางใต้ แล้วก็เขตโบไห่ทะเล ทางเหนือ แต่ละคลัสเตอร์ เขาแก้กฎหมายเขาให้อำนาจ ให้ผู้บริหารทั้งการเมืองและท้องถิ่นนั้น สามารถร่วมกันในการกำหนดยุทธศาสตร์ กำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เขาคิดว่าเหมาะสำหรับเขา กำหนดภาคเกษตร กำหนดแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกัน เขาสามารถเก็บภาษีในส่วนของเขาเองได้ ส่วนกลาง support ในแต่ละคลัสเตอร์นั้น เขาจะมีแผนงานชัดเจนเลยว่า เขาจะเป็นศูนย์กลางของการเป็นไฮเทค medium tech หรือการท่องเที่ยว เขาเอาสถาบันศึกษา สถาบันวิจัย เอกชนมาร่วมกันในการขับเคลื่อน คัดคนที่ดีที่สุด เก่งที่สุด ไปบริหารจัดการ นี่คือความสำเร็จที่เขาเกิดขึ้น เกาหลีใต้ก็เช่น ประเทศไทยถ้าคุณยังรวมศูนย์อยู่อย่างนี้ ผู้ว่ามีหน้าที่เดินตามนักการเมืองอยู่อย่างนี้ ไม่มีทางที่จะพัฒนาชนบท ได้ดีพอ เจ็ดสิบหก จังหวัด พยายามประยุกต์วิธีการบริหารจัดการอย่างมียุทธศาสตร์มาใช้ การแบ่งกลุ่มแบ่งให้มันสามารถมี synergy ร่วมกัน มีงบประมาณของเขาเอง แก้กฎหมายหาทางให้เขาสามารถเก็บภาษีได้ดีขึ้น พัฒนาความสามารถในการเก็บและบริหารการคลังของเขาให้ดีขึ้น ให้เขามียุทธศาสตร์ร่วมกันเป็นคลัสเตอร์ เขาจะได้เติบใหญ่อย่างมีทิศทาง จังหวัดที่มีศักยภาพ เช่นเชียงใหม่ ภูเก็ต โคราช อุดรเหล่านี้เป็นต้น คุณสามารถให้เป็น super city ได้ บริหารอย่างอิสระและกำกับโดยส่วนกลางได้ เอาคนที่ดีที่สุด ไปไว้ที่ตรงนั้น เลือกจากเอกชนไปไว้ที่ตรงนั้น ยังได้เลย ผู้ว่าเขายินดีมากกว่าที่ยังไม่ยินดี เพราะว่าเขาจะได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของเขาในการขับเคลื่อนประเทศไทย ถ้าลักษณะเป็นเช่นนี้ ยุทธศาสตร์ของส่วนกลาง อบจ อบต เทศบาล ชนบท มันก็จะไหลเป็นท่อเดียวกัน ไม่ไปคนละทิศคนละทางซ้ำซ้อนเต็มไปหมด สูญเสียทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง แต่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ไม่มีการคิดในสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาขนมเค้กก้อนหนึ่งซึ่งหาได้ยากมาก ใช้จ่ายอย่างกระจัดกระจาย ทิศทางไม่ชัด ผมฝากข้อคิดไว้เท่านั้นเอง เวลามีน้อย แล้วค่อยมาว่าทีหลัง ฉะนั้นเรื่องของการปิดปรับจุดมุ่งนั้นเป็นทิศทางที่ชัดเจน อยู่ที่ยุทธศาสตร์ ประการที่สองนั้น ที่ผมเชื่อว่านั่นคืออนาคตแน่นอน คือการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยนั้นจากการขับเคลื่อนในอดีต เป็นการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ด้วยวิทยาการ ไม่ใช่ด้วยจินตนาการ คุณลองคิดภาพดูว่า ประเทศไทยนั้นใหญ่กว่ามาเลกี่เท่า แต่ทำไมมูลค่าผลิตภัณฑ์ของเขา จี ดี พี per capita ของเขานั้น เจ็ดพัน เราไม่ถึง สี่พัน เขาใหญ่กว่าเราเกือบสองเท่า เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะคนเรามากกว่าเขาน้อยกว่า ผมไม่เชื่ออย่างนั้น แต่เพราะสิ่งที่เขาผลิตขึ้นมาได้นั้น มันไม่ใช่แค่สินค้าพื้นฐานแล้ว มันเป็นเรื่องของวิทยาการความรู้ value added มันเพิ่ม ไทยเราต้องเปลี่ยนความคิดจากการเป็นภูมินักภูมิใจว่าเราเป็นศูนย์กลางการผลิต ไม่ใช่ เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นศูนย์กลางของการคิดสร้างคุณค่าให้มันมาเพิ่มมากขึ้น อันนั้นคือเป้าหมายระยะยาวข้างหน้า ถ้าเราคิดว่าอันนี้คือทางที่ถูกต้อง ก็หมายความว่ายุทธศาสตร์ในเชิงของการสร้างและการปฏิรูปการศึกษา ไม่ต้องรอคณะกรรมการ ถ้าถึงวันนี้ยังไม่รู้ว่าการศึกษามีปัญหาอะไร ผมคิดว่าน่าสงสารประเทศไทยมาก เรื่องของครู เรื่องของเงินเดือน เรื่องของคนที่จะมาเป็นครู เรื่องของ ไอ ที เรื่องของหลักสูตร สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่านักการศึกษาเมืองไทยทราบดีอยู่แล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะเคาะจะขับเคลื่อนเมื่อไหร่ เรื่องของ Science and Technology เราไม่สนใจมันเลย อันนี้นี่แหละคือหัวใจแห่งอนาคตข้างหน้า รัฐมนตรีวีระชัยซึ่งเพิ่งเข้าไปอยู่ในกระทรวงวิทยาศาสตร์ นั่นเป็นความหวังของผมนะ เขาจะสามารถยืนโดยโดดเด่นไม่ต้องไปเดินตามใครได้เลย ถ้าเขาสามารถทำตรงนี้ให้ดี เกิดความตื่นตัวในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ต่อสู้เพื่อดึงงบประมาณเข้ามา เอาเทคโนโลยีลงไปสู่ชาวบ้าน สู่ชุมชน ถ้าทำได้ เขาจะสร้างชื่อตัวเขาเอง ของอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่มีแล้วจบ มันต้องมียุทธศาสตร์ คุณไปดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง เขามีสิ่งที่เรียกว่าโครงการ A-Star เขาเรียก Agency A-Star A-Star ย่อมาจาก